สวัสดีครับ วันนี้มาเจอชะลีบ้านทุ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนกต่อที่บ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ฝั่งทางนี้สายด่วนนะครับ ครับ นี่ครับไอ้สายด่วน อันนี้ไอ้หยิบมันครับ เป็นนกบัวแต้มครับ นี่ครับ จะมีบัวแต้ม สวยมากครับ อันนี้สายมาเล ไอ้สายด่วนสายมาเลครับ มาเลร้อยเลยครับ นี่ครับ มันยังตื่นกล้องอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ต่อเลยครับ พายุเข้า ไม่ได้ออกเลย นี่ครับ นี่ครับ นกครับเยอะมากครับอยู่บ้าน นกมีเยอะครับ วางไว้เต็มเลย นี่ครับ นี่ครับต้นไม้ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ